ผู้ชมมาดูบรรยากาศ ของการใช้ชีวิตแบบติดธรรมชาตินะครับ ในพื้นที่เมืองพัทยานี่เองครับ ใช้ชื่อสถานที่นี้ว่าสวนบ้านพี.พัทยานั่นเองนะครับ ตอนนี้นางเอกของเราก็กำลัง พักผ่อนกายาใต้ต้น มะม่วงนะครับ หลังจากที่ ไปออกกำลังกายโดยการ ถอนหญ้า นะครับ ตัด แต่งหญ้า เขาเรียกว่าอะไรนะพรวนดินแล้วก็ถอนหญ้าใต้ต้นไม้ ก็ มานอนพักนะครับ เป็นนางเอกมิวสิกเพลงคนแก่ติดเฟซนะครับคุณผู้ชมเข้าไปดูได้นะครับตอนนี้ก็ ให้นางเอกพักผ่อนก่อนนะครับ ก็ไม่ช้าก็กินข้าวที่สวนนะครับเนี่ยนะครับ ก็จะมีไข่เป็ดต้ม2 ฟอง มีน้ำพริกกะปิ น้ำพริกปลาร้า แล้วก็ผักแคลวก นะครับแล้วมีกะเพรานิดหนึ่งผัดกะเพราเหลือไว้เมื่อวาน ก็กินข้าวกินยาไปที่เรียบร้อยนะครับ ผมอยากให้ดูว่าการใช้ชีวิตแบบติดธรรมชาติจะเป็นยังไงนะครับ นอนอยู่บ้านก็ใช้ไฟ นะเปิดทีวีก็ใช้ไฟ ร้อนก็เปิดพัดลมก็ใช้ไฟนะครับ มาอยู่สวนอย่างนี้นะครับนอนใต้ต้นไม้ไม่ต้องเปิดพัดลมเลยไม่ต้องใช้ไฟใดๆทั้งสิ้น นะครับ นี่ครับ ผมอยากให้คุณผู้ชมชมว่าความพอเพียงความพอดีนะครับ อยู่ในสวนบ้านนะครับคุณผู้ชมครับ ช่องนี้ช่อง PPN Channel นะครับซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้อัปโหลดงานลงไปก็ต้องขออภัย ช่วงนี้ก็ไม่ได้เดินทางไปไหนเลยนะครับ อยู่กับสวนอยู่กับบ้านนะครับ โอ้ ให้ชมนะครับอันนี้กำลังเจริญเติบโตเลยนะครับฝรั่ง หรือภาษาบ้านผมเรียกเฮาละโปด แพร่ละโปด ฮะ แปลเป็นไทยก็คือผลฝรั่งนั่นเองนะครับฝรั่งนะครับออกเยอะพอสมควรนะครับ หลังจากละโปดแล้วก็ ไปดูนะครับพาเดินดูของกินก่อนแล้วกันนะครับ ละโปดเสร็จจากละโปด <laughs> ให้ก็ดูหน่อยครับนู่น เขาโผล่หัวมานะครับธรรมชาติสุดๆเลยครับ เดี๋ยวผมซูมดูครับ งูครับฟ้าเอาซูมไม่ได้ <laughs> มองดีๆนะครับตรงเหล็กนะครับนั่นนะครับนั่นคืองูเขียว นะครับ ซึ่งเมื่อก่อนนี่โผล่ แถวๆนี้ทีละ5-6 หัวเลย ผมเลยใช้ปูนปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ปิดปูนละสบายใจนะครับ อันนี้คือ ถั่วพูนะครับ ซึ่งวันนี้ ก่อนจะกลับบ้านต้องเก็บแน่นอนนะครับนี่นะครับฝักนี่ก็กำลังกินเลยนะครับ นี่นะครับ1ฝัก นู่น2ฝัก3ฝักนะครับ นะอร่อยครับกรอบ ฝักยังไม่ใหญ่มากนะครับ ผมทำค้างให้เขาขึ้นประมาณนี้เลยนะครับ นี่คือถั่วพูนะครับ แล้วตอนนี้ก็กำลังเพาะ ผักชีกับแม่นะครับ ลองดูนะครับ ถั่วพูถัดจากถั่วพูมานะครับคุณผู้ชมครับ นี่อันนี้คือกล้วยหอมทอง นะครับ หอมทองซึ่ง ปลูกยากมากนะครับ เป็นก็ดีใจแล้วนะครับ นี่คือหอมทองนะครับคุณผู้ชมครับ กล้วยหอมทองนะครับ ผมพาไปดูข้างนอกอีกก็ได้ครับ มีตระกูลกล้วยเยอะ นะครับ ไม่รู้สัญญาณจะไปถึงหรือเปล่า วันนี้เอารถมาจอดในเลยนะครับ นี่รถคู่ชีพนะครับ เดินทางถ่ายคลิป ก่อนไปถึงกล้วยข้างนอกนะครับ นี่ผักเคล นะครับคะน้าใบหยิกหรือใบอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่เขาเรียกนะครับ กำลังสวยเลยนะครับ นี่ครับ คุณโจ๊กให้มา1ต้น ถ้าเป็นขนาดนี้แล้วก็น่าจะหลายตังค์นะ ขอบคุณคุณโจ๊กนะครับ อันนี้ผมลงกระถางใหญ่นะครับ แล้วพริกก็มีนะครับ นี่พริก นะครับ นี่พริกกระเหรี่ยงพริกขี้หนูนี่เผ็ดมากๆนะครับนี่พริก แล้วก็มะนาวนะครับ คุณโจ๊กผมมาลง ดินนะครับ ไม่ได้ลงกระถางนะครับ คุณโจ๊กก็ตอนกิ่งมาให้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ คุณโจ๊กนะครับ เข้าไปดูได้นะครับ ตอนนี้โฆษณาเข้าและดีใจมากๆนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูสวนข้างนอกผมนะครับ นี่ฮะผมทำป้ายนะครับคุณผู้ชมครับสวนบ้านพี.พัทยานะครับ นะ ปึ๊บ มาดูฮะ เมื่อเช้ามาก็ถางหญ้า รกๆตรงนี้นะครับ นี่ผมถางนะครับ อันนี้ต้น อุ้ยหนอนดูหนอนกินดิ ถ้าหนอนกินอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับต้องรีบเด็ดเขาออกซะนี่อย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยอย่างนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ เนี่ย หนอนนะครับ เด็ดออกเลยนะครับคุณผู้ชมครับ อันนี้คือต้นดาวอินคานะครับ เดี๋ยวน่าจะลุ้นให้ออกดาวนะครับนี่ผมให้เขา ทำไม้ให้เขาไต่มาเดี๋ยวจะให้เขาอยู่บนรั้วนี่นะครับ นี่คือดาวอินคานะครับคุณผู้ชมครับ จากดาวอินคา มานี่ครับ กล้วย ดงกล้วยที่ภูมิใจนำเสนอนะครับ นี่นะครับเพิ่งออกล่าสุดเลย นะครับ นี่คือกล้วยน้ำว้า แต่น้ำว้าอะไรใหญ่มากๆนะครับ ที่จริงแล้วอะผมไม่มีโชคอะฮะ เมื่อวานผมมายืนนับนะครับ น้ำว้า คือ โอ้พระเจ้าจอร์จ นะครับหวยออกแล้วถึงพูดได้นะครับเมื่อวานนี้ผมมานับ หวีแรกข้างบนอ่ะเขาแถวแรกแถวบนเขามี9แถวล่างเขามี10รวมกันเป็น19หวีไอ้19หวีหนึ่งมี19ลูก หวยออก19โดยเหตุบังเอิญนะครับถือว่าผมไม่มีโชคแล้วกันเพราะผมไม่ได้ คิดไม่ฝันนะครับอันนี้สิ่งที่ผมดูจาก YouTube นะครับผมกำ แล้วก็ตัด นะฮะทำให้ กล้วยเจริญเติบโตนะครับ ตอนนี้สมบูรณ์มากๆนะครับกล้วย ถัดจากผิดจากตัวนี้นะครับซึ่งความสมบูรณ์เจริญเติบโตบางทีล่างๆนะครับ อาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์อันนี้รอให้เขาแก่นะครับใหญ่มากๆนะครับจนต้นเอ็นเลยนะครับ นี่น้ำว้านะครับคุณผู้ชมครับ กล้วยน้ำว้านี่นะครับ นี่ก็ออก ล่าสุดนะครับ เมื่อวานผมไม่ยืนนับ <laughs> กะจะขอโชคขอลาภจากต้นกล้วย แต่ไม่ได้ซื้อนะครับออก19นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับกล้วยที่ผมรีบตัดปลีออกเกินไปนะครับมันทำให้ กล้วยจัดทรงไม่สวยนะครับผมเลยลองเอา ถุงปุ๋ยมาหุ้มนะครับเดี๋ยวจะตัดออกแล้วนะครับจะดูนะครับว่าผิวเป็นยังไงนะครับเปรียบเทียบนะครับ นี่ต้องใช้ไม้ค้ำนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับโอ้ยอันนี้ออกแล้ว9หวีนะครับ เครือนี้ออกแล้ว9หวีนะครับนับแล้วนะครับ นะ อันนี้พื้นที่ตรงนี้ เล็กๆนะครับผมปลูกดอกทานตะวันแล้วที่มันล้มระเนระนาดเพราะเจอฝน 2-3 วันติดเลย ก็เลยปล่อยเลยตามเลยนะครับเดี๋ยวจะต้องถางหญ้าอีกสักพักหนึ่งนะครับ นี่นะครับพื้นที่สวนบ้านพี.พัทยานะครับ กล้วยมีแล้วเข้าไปดูในสวนผมต่อนะครับ ผม Live สดๆนะครับถ้าเผื่อสัญญาณไม่ดีก็ต้องขออภัยนะครับ เอาละเข้ามาในสวนแล้วนะครับ นี่ ลูกได้กินก็ชื่นใจแล้วนะครับนี่พริกขี้หนูนะครับ กินเผ็ดมากๆนะครับเผ็ดมากๆนะครับ มะเขือก็ปลูกนะครับ กะเพรานะครับ อันนี้ก็ดาวอินคาอีกต้นหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ได้มาจากคุณภูริเลยนะครับเนี่ยต้องขอบคุณคุณภูริมากๆนะครับ เนี่ยผมกะว่าจะให้เขาทำค้างอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ขึ้นนะครับ นี่คือต้นดาวอินคาอีกต้นหนึ่งนะครับกำลังหาที่ไต่อยู่นะครับ โอ้ ทานตะวันผมนี่ก็ งอแล้วครับงอแล้ว เงยหน่อยอันนี้ก็เดี๋ยวรู้ได้เมล็ดเพียบเลยนะครับเนี่ยนะครับ งอนะครับดอกใหญ่มากๆนะครับ นี่ครับทานตะวันนะครับ ทานตะวัน เดี๋ยวพาเดินบนสะพานครับสะพานข้ามดาวครับคุณผู้ชมครับ ก่อนเดินข้ามสะพานผมถอยหลังนิดนึง นี่คือต้นคัตเตอร์นะครับ คัตเตอร์นะครับกำลังสมบูรณ์เลยนะครับกำลังสมบูรณ์ นะครับแล้วก็ผมก็ทำน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับนี่ตากแดดนะครับกำลังแดงแล้วนะคุณโจ๊กครับ ใช้ได้นะครับสูตรของคุณโจ๊กนะครับ แล้วก็อันนี้ครับคุณผู้ชมครับ ต้น คัตเตอร์นะครับนี่กำลังจะออกดอกแล้วนะครับ นี่มาดูตรงนี้นะครับเห็นดอกเลยนะครับ นี่คือคัตเตอร์นะครับ นี่ครับคัตเตอร์ดอกสีขาวสวยมากๆนะครับ ลองหามาปลูกดูนะครับแล้วก็ข้างบนนี้ก็ดอกแค ยังไม่เก็บเลยครับนี่เต็มเลยนะครับ นี่คือดอกแคนะครับ เก็บทุกวันนะครับ บนนู้นเลยดอกชมพูพันทิพย์นะครับคุณผู้ชมครับ ไปเรื่อยๆครับนะ โอ้ยเนี่ยนางเอกผมนอนใต้ต้น บ๊ายบายกัน <laughs> บอยทำอะไรก็ทำน่ารักมากนะคุณแม่นะครับ อันนี้ต้นมะม่วงตกตึกนะครับซึ่ง ผมแบบเต็มใจเลยนะครับเต็มใจนำเสนอเลยนะครับ เดี๋ยวตอนที่ผมปอก เราจะให้คุณผู้ชมดูเนื้อข้างในแต่ผมเอาไป แก่แล้วเอาไปสุกแล้วนะครับเอาไปไว้ที่บ้านตอนนี้สุกแล้วอันนี้เหลืองแล้วนะครับเดี๋ยวก็เก็บ นะครับ มันหนักต้องใช้ไม้ค้ำเลยนะครับคุณผู้ชมครับ นี่นะครับ อันนี้7ลูกนะครับแล้วกำลังเสริมมาอีก30กว่าลูกนะครับ ในต้นเดียวนี่คือรุ่นแรกๆนะครับ เดินไปต่อเลยนะครับนี่ครับคุณผู้ชมครับดอกทานตะวัน ดอกทานตะวันนะครับ ดอกนี้แบบดอกใหญ่มากๆโอ้เริ่มเก่งใดแปลว่าเริ่มเมื่อยมือแล้วนะครับ นี่คือดอกทานตะวันนะครับ ผมปลูกทานตะวันข้างนอกกับข้างใน ต่างกันเลยนะครับนี่ลำต้นเขาใหญ่นะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็จะมีดอกแทรกทุกๆอนูของกิ่งนะครับนี่นะครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับนี่นะไม่รู้พันธุ์อะไรครับ แต่กลัวว่าลำต้นเขาจะร้าวไปหรือเปล่าคอยดูกันนะครับ ทานตะวันนะครับ อันนี้ขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับมากับต้นทุเรียนนะครับ นี่ทุเรียนเริ่มแทงยอดอีกแล้วนะครับเดี๋ยวต้องรดน้ำเลยยังไม่รดน้ำเลย นะครับ นี่นะครับอันนี้ก็ พวงครามนะครับกำลังออกดอกหนึ่งช่อดีใจ อันนี้ก็ พยุงที่ปลูกเล็กเลยนะครับคุณผู้ชมครับพยุง ผมปลูกคู่กับประดู่ ต้นประดู่กำลังแทงยอดอีกแล้วนะครับประดู่ นะครับ ประดู่นะครับถัดไปตรงนี้ว่าจะเป็นอันนี้คือประดู่แดงนะครับเนี่ยกำลัง แตกใบเลยนะครับคุณผู้ชมครับประดู่แดงแล้วก็พยอม นะครับ เยอะนะครับคุณผู้ชมครับ อันนี้ก็เพิ่งปลูกล่าสุดนะครับเอามางัดมาจากบ้านไม่รู้จะเป็นหรือเปล่านะครับลองดูอันนี้องุ่นบราซิลนะครับ องุ่นบราซิล ส่วนนี้ก็คุณโจ๊กก็ให้มาเหมือนกันนะครับเขาบอกใบจะใหญ่มากใส่ข้าวกินได้ก็ต้องรอดูนะครับ นะ นี่ ดอกคัตเตอร์นะครับอย่างนี้เดี๋ยวเตรียมออกดอกอีกแล้วนะครับ นี่เป็นฝีมือของคุณแม่ผมนะครับพรวนดิน แกชอบนะครับ ส่วนนี้นะครับ ทุเรียนอีกต้นหนึ่งนะครับลองดูนะครับเดี๋ยวจะรดน้ำยังไม่รดน้ำเลยนะครับเดี๋ยวรดน้ำ แล้วก็แตงโมขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับแล้วก็เขา แบบว่านี่เลยครับว้าวลูกใหญ่มากๆนะครับ นี่คือบรรยากาศสวนบ้านพีพัทยาเนาะ เดี๋ยวผมพยายามแผนกล้องช้าๆนะครับ นี่คือต้นมะม่วง พันน้ำดอกไม้นะครับพันน้ำดอกไม้ ซึ่ง ปีที่แล้วก็ดกแบบนี้เลยนะครับปีนี้ก็ดกมากๆนะครับ ซึ่งผมเห็น แมลงแล้วผมไม่กล้าเข้าเพราะว่าเขาหวง โดนต่อยไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ ไม่รู้ไปไหนละเมื่อกี้ผมเอา ตัดกิ่งผมจะเก็บข้างในนะครับ จ๊ะเอ ไม่รู้อยู่ไหนนะครับ เสียงหน่อยนะเสียงหน่อย ฟึบเอาละ มีไหมเนาะ อันนี้คือแก่แล้วนะครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยตูดเหลืองโอ้ยเนี่ยตูดเหลืองไหม ยังอีกหน่อยอีกหน่อย โอ้ลูกใหญ่ๆมากเลยครับ โอ้ แผลทมจะนับ นี่นะครับน้ำดอกไม้นะครับ เยอะนะครับ นะ เดี๋ยวผมขออนุญาต รดน้ำต้นไม้ก่อนเนาะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีนะครับ